Tack så mycket โอ้ มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะอืมอาหารของโปรดชิมิ <laughs> วู้ฟิน
Ja.
อือหือ นี่นะคะ อันนี้ค่ะ นางรู้ว่าคุณป้าไม่ทานเนื้อนางก็สั่งสลัดมาให้คุณป้านะคะ อันนี้เป็นมันเผานะคะ
ค่ะ
มันเผา แจ๋วนะคะ สุดยอด ชิมิค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะคะเจ้าภาพขา
ค่ะ อ๋อยอ
โอ้เจริญเจริญนะคะ อือหือ เป็นไงล่ะ นี่ พามาเลี้ยงพามาเลี้ยง
อืมร้อนๆเลยเจ๊เนี่ย
ใช่ไหมยังไงคะยังไงคะ
ควันออกเลยควันออกเลยค่ะ
ยังไงคะ
นี่ค่ะ ควันออกเลยค่ะ
อืม
จานนี้
นี่ดูลูกสาวทำให้เห็นไหมคะ น่ารักที่สุด อือหือ อือหือ อือหือ
เค้กมาลูกเค้กมา
หมาแจ๋วจริงๆเลยลูกเอ้ย อือหือ
Det känns inte.
ไหว้อีกแล้ว มันไม่รู้มันไหว้ใคร เจริญสุขกินเลย เจ้าภาพอยู่นี่ไหว้เจ้าภาพสิ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคนสวย โอเคค่ะ ถึงเวลากิน